และถ้ามองแบบนักฟิสิกส์นะครับ คุณหมอเองก็สนใจทางฟิสิกส์อยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ฟิสิกส์นั้นมองไงครับ
อืมฟิสิกส์ไม่ได้มองในแง่ของของ ของการอธิบายความตายตรงไปตรงมา ฟิสิกส์อธิบายในแง่ที่ว่ามนุษย์เราเนี่ย ในขณะที่มีชีวิตอยู่ สามารถที่จะส่งพลังงานออกไปจากร่างกายได้ตลอดเวลาคือพลังงานนี้ไม่สิ้นสูญ
อืม
ไปไหนนะฮะ ขณะที่ผมนั่งพูดอยู่อาจารย์นั่งอยู่ขณะนี้เนี่ยถ้าเราเอาเครื่องมาวัด ก็จะมีพลังงานออกมาตลอด พลังงานนี้สามารถวัดได้จับได้บางทีออกไปห่างไปตั้งเป็นสิบเมตรก็ยังวัดได้นะ
ตกลงความตายคือการปลดปล่อยพลังงานออกไป
อ่าไม่ไม่ใช่ที่ผมกำลังเล่าว่าคนคนที่เป็นอยู่อย่างนี้
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องไล่ต่อไปว่าพลังงานนี้มาจากไหน
อืม
นะฮะพลังงานนี้มันเป็นการการกระทำทุกชนิดการคิดแม้แต่การคิดการพูดการอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้พลังงานออกมาตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราตายไปพลังงานนี้ครั้งสุดท้ายมันก็ต้องออกมาแน่นอน
แล้วไปไหนครับ
มันออกมามันก็อยู่ใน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 สิ่งแวดล้อมตลอดที่เราต้องไล่ต่อไปต่อนะฮะอาจารย์นี้จะต้องคุยกันนานละ
อืม
นะฮะต้องคุยกันนาน <laughs> คือท่านมาพูดในแง่ในแง่ฟิสิกส์มันจะต้องเป็นในรูปนี้ฮะว่า
ชักสนุกครับ
เอ่อในจักร ฟิสิกส์สมัยใหม่นะในจักรวาลหรือความเป็นจริงแท้เนี่ยนะหรือว่าสัจธรรมนั้น
อืม
เป็นคือความว่างเปล่า ในฟิสิกส์นะฮะผมไม่ได้พูดเรื่องเรื่องพระเลยแต่คำหนึ่ง ในฟิสิกส์คือจักรวาลคือความว่างเปล่าและเป็นหนึ่งเดียว จักรวาลประกอบไปด้วยสิ่งซึ่งละเอียดที่สุดไม่สามารถแบ่งแยกได้
อืม
ทั้งหมดนี้เราเรียกรวมกันว่า wave substance หรือว่าคลื่นอนุภาค สิ่งที่เราเห็นเป็นกายเป็นรูปต่างๆเป็นมายาทั้งนั้นนี่ฟิสิกส์ครับ
เป็นมายาทั้งนั้นนะครับ
เป็นมายาทั้งนั้นฮะเรามองเห็นว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นประกอบรวมกันยังไง ใน ในจักรวาลเนี่ย
อืม
มันมีอิเล็กตรอนหรือว่า wave substance อยู่ทั้งหมดสิบยกกำลังแปดสิบเก้าได้แปดสิบสี่ หมายความว่าคุณใส่หนึ่งเข้าไปแล้วใส่ศูนย์แปดสิบสี่ตัว ทั้งหมดเนี่ยต่อเนื่องเชื่อมโยงเคลื่อนไหวไปด้วยกันหมด นะฮะไม่มีอะไรนะฮะไม่มีดาวไม่มีจักรวาลไม่มี ร่างของผมไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนี่คือฟิสิกส์นะครับทั้งหมดเนี่ยเคลื่อนไหวไปตลอดการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยนะฮะมันไปด้วยพลวัตของตัวเอง
อืม อืม อืม
เมื่อเป็นเคลื่อนไหวไป มีพลังงานของภายในของตัวเองไปนะฮะปรับปรุงของตัวเองไปตลอด ภาษาอังกฤษเขาเรียก attributes เหมือนว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันวิ่งพับเหมือนกับเรือวิ่งในน้ำ
อืม
ถ้าเรือวิ่งไปในน้ำเราจะเห็นมีคลื่นอยู่ข้างหลังตามเรืออยู่ตลอด
อืม
เรือจะไปตรงไหนก็ตามคลื่นเหล่านี้มันจะประสานกันมันตัดกันประสานกันสิ่งที่ตัดกันประสานกันชนกันเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเป็นภาพอย่างโน้นอย่างนี้
ชักยุ่งแล้วนะครับ
มนุษย์ไม่ได้เห็นนะครับ
ชักยุ่งนะครับพอไปฟิสิกส์นี่ผมผมคงจะ
ไม่ไม่ไม่ยุ่งเลยครับ
คล้าย ๆ กันในทางพุทธศาสนาจริงๆเออค่ะ
ครับเดี๋ยวผมกำลังจะพูดเรื่องนี้นะฮะว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
คล้ายกันนะครับอืม
ค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังว่าฟิสิกส์ กำลังพิสูจน์บางส่วน ซึ่งศาสนาได้พิสูจน์มาแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ว่าเราจะไล่ไปตั้งแต่ว่า pre-Vedic culture หรือก่อนศาสนาก่อนก่อนก่อน ศาสนาพราหมณ์ ซึ่ง ก็ไล่เลี่ยกับสมัยของอียิปต์ศาสนาของอียิปต์
เพราะว่านักฟิสิกส์นี่มาค้นพบทีหลังนะครับ
มาค้นพบทีหลังครับ
ครับครับ
อันนี้มันเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เมื่อไอน์สไตน์เป็นคนที่พบ quantum mechanics
อืม
นะฮะเมื่อเขาพบขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็กลุ้มใจมาก เขาต้องคิดว่าเขาผิดแน่นอน ก็ใช้วิธีทุกวิธีพิสูจน์ว่าที่ฉันคิดออกมาเนี่ยมันผิด เมื่อผิดก็ไปคุยกับพวกที่เป็น Nobel Prize ด้วยกันนะก็มีแม็กซ์แพลงค์แม็กซ์บอร์ ชโรดิงเกอร์อะไรต่างๆแลกเปลี่ยนกันบอกเอ๊ะมันต้องผิดแน่ๆ ก็ไปพิสูจน์กันพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกมันก็ถูก
มันก็ถูกอืม
วันหนึ่งมีการประชุมกันที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็นีลบอร์ที่เป็นได้ Nobel Prize ในเรื่องของทฤษฎีอะตอม นีลบอร์กับ กับ ไอน์สไตน์ก็เดินเล่นในสวนสาธารณะตั้งแต่หลังจากประชุมเสร็จออกมา ก็ตั้งคำถามที่เล่นๆระหว่าง genius สองคนนะอัจฉริยะ ว่าถ้าไม่มีมนุษย์
อืม
โลกสุริยะจักรวาลและดวงดาวทั้งหลายกาแล็กซีจะมีหรือไม่มี
อืม
ไอน์สไตน์บอกมีแน่นอนมนุษย์จะอยู่หรือไม่อยู่ไม่สำคัญนี่บอกคุณผิด ทั้งหมดที่นั่นเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นทั้งนั้น จักรวาลสิ่งที่เราเห็นนั้นในฟิสิกส์ที่แท้จริงพิสูจน์ได้คือไม่มี ถ้าไม่มีคนไม่มีจักรวาลไม่มีสรรพสิ่ง เขาเถียงกันทั้งคืนฮะจนช่างเช้า ใจไอน์สไตน์ก็ไม่ยอม ทั้งคู่แยกกัน
อืม
ใช้เวลา ยี่สิบแปด ปีต่อมาต่างคนกลับไปแลบของตัวก็พยายามหาข้อพิสูจน์
กลับมาเจอกันใหม่
เราเอาครับแล้วก็ไม่ใช่เจอใหม่ฮะทั่วโลกรู้เรื่องนี้ฮะ
ครับครับ
ก็เอานักวิทยาศาสตร์แต่ละคนก็เป็นแคมป์เป็นแคมป์ของมัน มันมีการทดลองที่มีชื่อเสียงมากที่ไอน์สไตน์เรียกว่า Podolsky Rosen Einstein Experiment อย่างไรก็ตามสรุปง่ายๆตรงนี้นะเพราะมันออกไปนอกเรื่องนิดนึง
อืม
ก็คือว่า ไอน์สไตน์ยอมแพ้ยกธงขาว คือขณะนี้เราสรุปได้ว่านีลบอร์ถูก
ครับ
มนุษย์เราเท่านั้นแหละครับที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายขึ้นมา
ครับ
เป็นจิตของเราเอง consciousness ของเราที่สร้างเพราะถ้าเราไปติดอยู่ว่าการเกิดการตายสรรพสิ่งทั้งนี้หลายอยู่แล้วเนี่ยผมถึงบอกว่าพูดกันเนี่ย มันเป็นพูดยากมากแต่ถ้าหากให้ผมอธิบายไปสักสองสามชั่วโมงโดยนั่งฟังกันเฉยๆนะผมอธิบายได้โดยเข้าใจด้วย
อืม ครับ ครับผู้น้อยคงไม่ค่อยกล้านะครับตอนนี้ก็ชักจะจะจะมึนงงพอสมควรพอเจอ metaphysics เนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมเห็นเห็นคุณมานิตบอกว่า
นะ
ค่ะ
มันคล้ายมันเหมือนกับพุทธธรรมอย่างไรครับ
ค่ะ คือตรงที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวเราเขาอะไรไม่มีอะนะคะ โต๊ะเก้าอี้บ้านช่องไม่มี มันมีแต่ดินน้ำลมไฟมาประชุมพร้อมกัน
ธาตุสี่
ค่ะ ในทุกสิ่งเนี่ยแม้แต่ในถ้วยนี้นะก็มีดินน้ำลมไฟ
ครับ
ในน้ำก็มีดินน้ำลมไฟ
อืม
มาประชุมพร้อมกัน
แล้วเราสมมุติว่าเราจะเรียกมันว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ สมมุติว่าจะเรียก